วันละเท่าไหร่นะ
สวัสดีครับ ฮะ
วันละเท่าไหร่นะ
สองพันกว่า
ตัวละห้าบาท
สองพันกว่าตัว
คูณห้าบาทเท่าไหร่ครับเนี่ย
คูณเอาครับ
โอ้ ถ้าทางมาสั่งปุ๊บสั่งปั๊บนี่แสดงว่าลูกค้าประจำ
ค่ะ
นั่นเห็นไหม
ขายตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ตอนแกอยู่ตรงฝั่งนู้น
อ๋อนี่เป็นแฟนคลับป้านะเนี่ย
อืม
มันอร่อยตรงไหนครับ
มันอร่อยตรงไข่แล้วก็ เอ่อ แป้งของป้าเขาอร่อย
แป้งของป้าแล้วน้ำจิ้มล่ะเป็นไงมั่ง
น้ำจิ้มอร่อยค่ะ
น้ำจิ้มยังไม่ได้ถามเลยป้าทำเองไหม
น้ำจิ้มป้าทำเองค่ะ
อ่าลูกค้าถามให้เลย
ใช่
อ่านี่ลูกค้าถามให้เลยนะครับ
ต้องลองค่ะ ต้องลอง
ต้องลอง
มีไข่ไหม
โอ้
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
นี่ขนาดไม่จิ้มนะ มันกินเพลินนะครับเฮ้ย
ไข่
ไข่
อู้เป็นไง
สวัสดีครับผมอเมซอนโอซาก้าครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงข้างหน้าศาลนะฮะ เป็นตลาดโต้รุ่ง เขาเรียกว่าตลาดโต้รุ่งศาลชลบุรีนะครับ ร้านนี้น่าสนใจมากเลยนะมาเห็นแล้วก็ เขาเรียก อ่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวถามแม่ค้า
มีอะไรหมักบ้างครับเนี่ย
แม่ค้าครับปลาอะไรครับเนี่ย
บ้านเราเรียกปลาไข่อะเนาะ
ปลาไข่นะ
<laughs> จ้าบ้านเราก็เรียกปลาไข่อะค่ะ
อ๋อนี่นะฮะ
หมูได้แล้วจ้าร้อนนะ
คือเอาขึ้นมาหมดเอาขึ้นมาหมดนะกระทะนะครับ
วันนี้สองพันเท่าไหร่ตัวนะ
ของหนูห้าสิบ ตัดเนาะ
ตอนนี้ใช้วันสองพันสองร้อย
จ้า
เป็นซีฟู้ดด้วยนะครับ นี่นะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวนี้นะครับก็คือการขายเนี่ย ก็จะมีผลิตภัณฑ์พ่วงกันแทบทุกร้านเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขา แบ่งขายนะครับจะซื้อน้ำจิ้มอย่างเดียวก็ได้นะฮะ นี่นะปลาไข่
ร้านอื่นไม่ถูกปากร้านนี้อาจถูกใจนะนี่นะ ลุงชื่ออะไรครับ ลุงเจี๊ยบครับลุงเจี๊ยบลุงเจี๊ยบนะครับ ผม
ร้อนนะคะ
เจี๊ยบกับป้าเลยนะ ป้านัท
ร้าน ร้านป้ากับลุงโอ้ชื่อดีมากเลยนะป้ากับลุงแกขายนะครับ ปลาไข่ทอดนะฮะ ตลาดที่นี่ก็โอ้โหใหญ่มากนะเป็นลานกว้างๆเลยเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ยังไม่มืดนะครับตอนนี้ลูกค้าก็น่าจะ ทยอยทยอยมาแล้วนะครับ ตามตลาดเนี้ยก็จะมากันค่ำๆนะ โอ้ถามคุณป้าดีน่ารักจังคุณป้า
<laughs>
คุณป้าขายที่นี่นานยัง
ขายมาแต่ปี ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเนาะอาจารย์เรามาปีห้าเจ็ดเนาะปีห้าเจ็ดค่ะ
โอ้โหนานเลยนี่
หลายปีแล้วค่ะ
นี่
ทอดต้องจับเวลานะครับ
มันเป็นปลาอะไรครับป้า
ถามว่าที่ตอนกระทะ
อ๋อเป็นปลามาจากเมืองนอกอะค่ะ
กระทะหนึ่งนี่ลงได้กี่ตัวครับ
จากเมืองนอกก็ไม่รู้ปลาอะไรนะนะครับ
เท่าไหร่จ๊ะ ถุงละห้าสิบเนาะ
ถุงละห้าสิบสองถุง
ถ้าคนเยอะนะ
ของหนูตัดเลยนะ
ตัดเลยค่ะ
แล้วมันจะสุกทันไหมครับ
กี่ตัวครับถุงหนึ่ง
สิบตัวค่ะ
สิบตัวคือกี่บาทห้าสิบบาท
ห้าสิบจ้ะ
ตัวละห้าบาท
ค่ะ
อ่านี่นะปลาไข่
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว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 ขอดูหน่อย มันเหมือนมีไข่ใช่ไหม
ค่ะมีไข่
เออตัดออกมามัน
นี่นี่ไง
เหมือนไข่เต็มเลยนะครับ
เป็นปลาไม่
อ่ะ ให้ลูกค้าไปเดี๋ยวลูกค้ารอนาน นะ
ชวนป้าพูดเดี๋ยวป้านับผิด
เออลูกค้ายิ้มถามเลยดีกว่า ถ้าทางมาสั่งปุ๊บสั่งปั๊บนี่แสดงว่าลูกค้าประจำ
ค่ะ
นั่นเห็นไหม
ขายตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ตอนแกอยู่ตรงฝั่งนู้น
อ๋อนี่เป็นแฟนคลับป้านะเนี่ย
อืม
มันอร่อยตรงไหนครับ
มันอร่อยตรงไข่แล้วก็เอ่อ แป้งของป้าเขาอร่อย
แป้งของป้าแล้วน้ำจิ้มล่ะเป็นไงมั่ง
น้ำจิ้มอร่อยค่ะ
น้ำจิ้มยังไม่ได้ถามเลยป้าทำเองไหม
น้ำจิ้มป้าทำเองค่ะ
อ่าลูกค้าถามให้เลย
ทำเองทุกอย่างค่ะ
ใช่
อ่านี่ลูกค้าถามให้เลยนะครับ
ต้องลองค่ะต้องลอง
ต้องลองได้เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวให้ลอง
นะฮะ
ขายลูกค้าก่อนเดี๋ยวให้ลอง
และที่สำคัญค่ะตัวละห้าบาทเองค่ะ
ตัวละห้าบาทเอง
ใช่
มีของป้าเนี่ยขายคงที่
นี่มาลงอีกแล้วนี่นี่
เรื่อยๆนะขายดีนะวันสองพันกว่าตัวนะ
ก็คือ เอามาเทเมื่อกี้เทหยกๆก็จะหมดในมาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ชิม
นะครับสามสิบก็ขายใช่ไหม
ก็แทบไม่ทันเลยนะ
ขายค่ะ
ตัวเดียวก็ขายนะ
ขายขายยี่สิบบาทขายสี่ตัว
อ๋อยี่สิบบาทสี่ตัว
ค่ะ
เอาก็ถูกแล้วไงครับตัวละห้าบาท
ค่ะ ขายขั้นต่ำสี่ตัวค่ะยี่สิบบาท
อ๋อขั้นต่ำนะสี่ตัวนะครับ
ใส่น้ำจิ้มแยก
ร้านตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี
น้ำจิ้มนี่นะครับก็ขวดละห้าบาทโอ้น่าสนใจมาก เนี่ยขายของง่ายๆอ่ะแต่ลูกค้าแกเข้าตลอดอ่ะ
เท่าไหร่จ้า
นะท่านผู้ชมครับ ปลาไข่ทอดอ่ะผมฝากเบอร์โทรเลยก่อนนะตอนนี้ป้าแกยุ่งอยู่นะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกห้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ อ่ามีอะไรก็โทรสอบถามป้าเลยนะครับจะสั่งจะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตลาด โต้รุ่ง หน้าศาลชลบุรีนะครับ search Google มาได้นะครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
แต่ถ้าคนชลบุรีนะอ่าคนชลบุรีเนี่ย
ตัดเลยเนาะ
น่าจะรู้จักกัน <laughs> ทุกคนนะครับ
คราวที่แล้วป้าไม่ใส่น้ำจิ้มให้ผม
แยกไปปะ
ไม่ใส่ไปเลย
เหรอ
น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มปลาเผาคราวที่แล้วอ่ะ
เหรอ โอ เค แหมป้าลืมใช่ไหม
อาจจะไม่ได้กิน
ก็คงต้องลืมแล้วล่ะ
โทษทีโทษที
โทรมา โทรมาก็หมดแล้วนะ
โทษทีโทษที ขอโทษนะทำไมไม่มาทวงป่า
ถึงบ้านแล้ว
ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ขายตัวยังไงนะคะ ค่ะ ตัวละกี่บาท ตัวละห้าบาทค่ะ
มีทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กลิ่นหอมอ่ะ มีเข้าที่เข้าแถวด้วยรอคิวด้วยนี่นะฮะธรรมดาที่ไหนนะครับอ่าเราไปดูไอ้นี่กันดีกว่า ดูลุงดูลุงบ้างนะครับลุง
คุยกับลุงได้เลยคุยกับป้าเลยป้าหน้าปาก
อ่าเมื่อกี้ไปดูหน้าร้านมาแล้วตอนนี้ดูลุงแกมั่งอ่า
เราเรียกป้าป้าหน้าปากสิ
นี่เป็นลุงหรือเป็นพี่เนี่ยดูยัง
ลุงครับลุงครับ
ลุงอะไรเนี่ยดูยังหนุ่มอยู่เลย
หกสิบแล้วครับลุงเจี๊ยบครับ
อ่ะ
ลุงเจี๊ยบครับ
ลุงเจี๊ยบและป้าอะไรเนี่ย
ป้านัทครับ
ป้านัท
ครับผม
อ่าลุงเจี๊ยบป้านัท
ต้องเรียกลุงแล้วครับหกสิบแล้วครับ
โอ้ย
<laughs>
ทำงานราชการแล้วสิ ใช่ไหม
ก็ดีดิถ้าราชการ
ก็ได้ได้รับเงินราชการแล้วไงใช่ไหม
<laughs>
มีเงินเดือนกินแล้ว
ครับผม
อ่านะครับ
นะไม่ธรรมดาวันสองพันกว่าตัวนะ
ไม่ธรรมดา เงินเดือนเดือนละหกร้อยแล้วนะ
วันหนึ่งทอดวันละสองพันกว่าตัว
อ๋อ
นี่ทอดกันไม่ได้หยุดเลยนะ
โอ้พี่ วันละเท่าไหร่นะ
สวัสดีครับ ฮะ
วันละเท่าไหร่นะ
สองพันกว่า
ตัวละห้าบาท
สองพันกว่าตัว
คูณห้าบาทเท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้ไปคูณเอาเองครับ
คูณเอาครับ
โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
นะ
ขายอย่างนี้ลุงกับป้าตังไปให้ใครเนี่ย
ลูกหลานครับผม
อ้าว เอ๊ะ
ยังมีหลานเลี้ยงอยู่ ยังมีลูกอยู่
อ๋อ
<laughs>
นะครับ มอเตอร์ไซค์ก็มาสองรอบแล้วคันนี้
เขาวนหาอะไรไม่รู้เขาน่ะ
ไม่รู้วนหาอะไร <laughs> นะครับ ตอนที่เราไม่ถ่ายคลิปก็ไม่มา <laughs> พอถ่ายคลิปก็
มาซะเสียงหายหมดเลย
มาแล้วเสียงหายหมดเลยนะโอเคไม่เป็นไร
ขาแทบไม่ขาดสายนะครับ
นะ เราถ่ายกันอย่างนี้แหละให้ดูกันชัดๆเนี่ยนะขอขอขอดูใกล้ๆ
เอาเลยครับนี่ เอาเลย
โอ้ย
ปลาตัวใหญ่ๆเลย
นี่ สีธรรมชาติเลยนะสี
ครับผมสีธรรมชาติครับ
อ่า
ทอดจะออกมาสีนี้ทุกทุกกระทะ
นะครับถ้าใครดูคลิปผมเนี่ยนะกล้องเป็นยังไงนะสีตามนี้สีเหมือนเลยนะครับ โอ้โหอันนี้มาใกล้ป้าหน่อย ป้าอายุเท่าไหร่
ก็
ห้าสิบสี่อ๋ออายุน้อยกว่าลุงนะ อ่านะครับป้าดุไหมกับลุงเนี่ย
ดุค่ะ
ใครดุ
ป้า
อ่าป้าดุ ลุงเจ้าชู้ไหม
ก็เป็นมั้งมาตอนเป็นหนุ่มตอนนี้ไปไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหวแล้วนะ <laughs> นะครับแม่
ตอนนี้คงไปไม่ไหวแล้วแหละ
จะไปไหวได้ไงเรา
เชิญเลยครับปลาไข่ครับ
เราสั่ง ยืนทอดทั้งวันไม่มีไม่มีแรงขาแล้ว <laughs> ใช่ไหม
เท่าไหร่จ๊ะสามสิบ
นะก็ หาหาหน่อยกับป้านะครับ
ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยนะ
สองพันตัว
ถามถามลุงอะถามถามป้าเดี๋ยว
สองพันกว่า
อืม
ป้าหลงอะนับปลาให้ลูกค้าอยู่
ปลาหลง
เดี๋ยวลืมนับปลาให้ลูกค้าน้ำจิ้มแยก
ลืมลืมแบบว่าให้ปลาไม่ครบนี่เสียเลยนะ
ใช่
อ่าถ้าลืมแบบปลาเกินนี่เดี๋ยวลูกค้ามาใหม่
เท่าไหร่
เอา
นะครับ
สิบตัว สิบ
ทางข้างหน้านี่ก็หนุ่มบริษัทหนุ่มโรงงานเขาก็มาซื้อกันนะครับ
หกสิบ
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว ราดไปเลย
น้ำจิ้มนะ
ราดน้ำจิ้มไปเลยนะครับ
จ้า
จิ้มนี่ทีเด็ดทางร้านเลยนะ มากันอย่างนี้หมดไปสองแล้วนะนี่นะ
นี่
ที่วันหนึ่งใช้ประมาณสิบสองลิตรครับ
สิบสองลิตร
สิบสองลิตร
ครับผม ขวดละสอง
น้ำจิ้มวันสิบสองลิตรเลยนะ
ขวดละสองลิตร
อืม ลุงแกเลิกทอดแล้วไม่มาช่วยขายเลยอ่ะ
ยัง
ยังอ่า
ยัง
ห้ามก้าวก่ายหน้าที่ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะ หน้าที่เก็บสตังค์อ่าน่าใช่ไหม
เท่าไหร่จ๊ะ ตักเลยเนาะ
ลุงป้าแกอารมณ์ดีชอบมากครับชอบชอบชอบ
จ้า
ชอบ ยิ่งลุงนี่อารมณ์ดีชอบ ลูกค้าก็ยิ้มนะเด็กน้อย <laughs> เออลูกค้าเยอะเลย ลุงหมดแล้ว หน้าร้านหมดแล้วลุง อ่าทอดไม่ทันนะลุงเราอะ ก็
เท่าไหร่จ๊ะเอาสี่สิบจ้ะ
ถ้ามาตลาดเนี่ยนะอย่าลืมนะร้านนี้ขายตรงนี้ประจำเลยไหม
แยกน้ำจิ้มนะคะจ้า
คือที่ตรงนี้ประจำไม่ย้ายใช่ไหม
ใช่ครับผม ไม่ย้ายไปไหน
อ่า ตรงเนี้ยมันก็
มาหน้าศาลแขวงเจอเลย ร้านป้ากับลุง
เนี่ยคือศาลอยู่ข้างหน้าเลย
ใช่
เนี่ยศาลแขวงชลบุรีเนี่ยนะครับ แล้วแกขายอยู่หน้าศาลเลยนะลุงเปิดไฟแล้วเมื่อกี้ดับไฟตาแกยังดีอยู่
<laughs>
นะ โอ้โห
ทอดกันไม่ได้หยุดเลยนะ น้ำมันนี่จะเปลี่ยนใหม่ทุกวันเลยนะลุงนะ
ใช่ ก็เนี่ยเตรียม
อ๋อน้ำ
มันเก่าจะไม่ใช้เลยนะ
เตรียมเทเทแล้วขาย
เนี่ยนะครับสมัยเนี่ยนะ
ถังละ ใช่
ถ้าเราใช้น้ำมันซ้ำนี่ลูกค้าไม่มาเลยนะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งก็ประมาณสิบหกลิตรครับ
อ่า
นั่นเตรียมเตรียมใส่เนี่ย
ทุกทุกวันนี้ลูกค้าเขาฉลาดนะครับเขารู้นะ
ใช่
แล้วทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขา
เขาซื้อของเขาดูร้านนี่ครับเขาไม่ใช่ว่าจะซื้อซีตัวซื้อ
อ๋อใช่เขาดูร้าน
<laughs> สมัยนี้ก็ก็รู้ๆกันอยู่
อ่า แล้วเราทอดเนี่ยเราทอดเห็นเห็นเลย
เขาดูความสะอาด ใช่
ใช่ไหมครับ
ร้อนๆสดๆเลยนะ
ร้อนๆสดๆเลยกรอบๆใหม่ๆไม่มีทอดไว้นานครับแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
อ่าฮะ อ่ะลองหยิบมากินสักตัวดิ
จัดไป
หยิบด้วยครับ
อ่ะ
หยิบด้วยครับ
นี่เขาจะอยู่จากกระทะ
<laughs> แม่
ข้างบนหมดอีกแล้วนะลุงทอดไม่ทันแล้ว
นึกว่าจะเป็นยูทูบเบอร์มือเหล็ก เออ <laughs> นะครับ
ไก่ทอดไก่ทอด
เออไก่ไก่ทอดนะเคยเห็นนะฝ่ามือ
ไก่ทอด อ่านั่นแหละนั่นแหละเราลึงมือเหล็ก
เออ มือเหล็กนะ
ล้วงเลย เราไม่ไหวอ่ะ
รอไม่ไหว
ขอเกษียณสบายๆดีกว่า
อืม อ่า คุณลุง
ขึ้นมาอีกแล้วนั่น
คุณลุงแนะนำร้านคุณลุงเลยว่าคนจะมาซื้อถ้าได้ดูคลิปเนี้ย แนะนำให้มายังไงครับ
มาที่หน้าศาลแขวงชลบุรีเลยครับผม
ละ อ่า
ผมจะอยู่ตรงข้ามกับหน้าศาลแขวงติดถนนเลยครับหันหลังให้ศาลแขวงครับ
อ่าครับ
มาล็อกตรงนี้เลยล็อกประจำครับ อยู่ที่ชลบุรี
อ่าชลบุรีเลยนะ
ครับผมร้านชื่อร้านป้ากับลุงปลาไข่ทอดครับ
ใครจะมาเที่ยวบางแสนพัทยาขากลับขาอะไรแวะมาได้เลยนะ
ใช่ครับผมลูกค้า
ซื้อเป็นของฝากได้เลยนะ
ไปถึงนู่นเลยอ่ะ
อ่านะครับ
ไปถึงกรุงเทพอ่ะลูกค้า
เอ่อขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ก็สี่โมงสี่โมงถึงไม่เกินสามทุ่มก็หมดแล้วครับ
โอ้โห
ไม่กี่ชั่วโมงหมดละ
ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ครับผม
สองพันกว่าตัวนี่จิ๊บจิ๊บครับ
กำไรตัวละบาทนี่ก็รวยตายแล้ว คุณป้าบอกรวยอย่าตายแล้วกัน
ข้างบนหมดอีกแล้วนะข้างบนลุง
เออ เอารวยอย่างเดียวแต่อย่ารวยตาย
รวยรวยรวยเฉยพอละอย่ารวยตายเลย
เออ โอ้โหแหม่ผม
แล้วข้างบนรอรอปลาแล้วข้างบนเนี่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ข้างบนรอปลา ลูก
ได้แล้วครับ
ลูกค้าเนี่ยเขาแอบยืนหัวเราะเราอยู่เนี่ย นะ นะครับ ในในเมื่อแอบยืนหัวเราะแล้วถามเลย
ใส่น้ำจิ้มหรือแยก ใส่น้ำจิ้มหรือแยกแยก
นะ ถามเลย ลูกค้าประจำไหม
ประจำค่ะ
ประจำก็แหมตอนยืนแอบหัวแอบหัวเราะนี่ไม่กักเลยพอมาถามนี่ไม่พูด <laughs> นะ
ไม่ได้ตั้งหลัก
ไม่ได้ตั้งหลักนะครับ
บอกแล้วสองพันกว่าตัว
นี่ลูกค้า
รอปลาลุงนะ เร็วๆป้ารอแล้ว
เราทำเองใช่ไหมครับเนี่ยป้าน้ำ
อ่าได้แล้วครับ
จ้า
ทำเองครับทำทุกอย่างทำเองหมด
จิ้มเนี่ย
ลุง
ครับ
ลุง
มันเป็นสูตรซีฟู้ดไหม
เป็นสามรสค่ะ
สามรส
สามรสครับ
นะปลาไข่ทอดนะ
เปรี้ยวหวานเค็มเนาะ
ใช่ แยกมาจากซีฟู้ดเลย
อืม
เดี๋ยวให้ดูไข่เดี๋ยวให้ดูไข่ นี่นะ
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันอ่ะ ไม่ทัน ไม่ทันลูกค้า
ไม่ทัน
นี่บนนี้มีแค่นี้นะครับ แต่ดูลูกค้านะ ผมหันให้ดูนะ นี่
เอาสี่ตัวค่ะ
นี่
แยกน้ำจิ้มนะคะ
ทำไมลุงกับป้าถึงอารมณ์ดีรู้ไหมผมรู้นะ
เห็นหน้าลูกค้าค่ะ
อ่า เห็นหน้าลูกค้าแหม
เห็นหน้าลูกค้า
ป้าตอบเป็นนะครับ
สี่สิบบาทค่ะ ค่ะ
สี่สิบบาท สี่สิบบาทกี่ตัวนะ
แปดตัวค่ะ
ตัว
แปดตัว คือมาเนี่ยนะ ยังไม่เจอคนถามว่าเท่าไหร่นะ คือมาสั่งสั่งเลยเนี่ย ดูออกเลยว่าลูกค้าประจำ เออ
ผมกดแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวพวกผมให้มันผมขึ้นมา เข้ามาที่หลังนะ
ขอบคุณจ้าเท่าไหร่จ๊ะ
เอาถุงละสี่สิบสองถุง
จ๊ะ
อ่า นะครับ
นี่ชวนเพื่อนมาขาย
ไป แม่ลูกก็ลูกเขาตัก
นี่ชวนเพื่อนมาขายไหม
วันนั้นซื้อไปก็ ล่อปลาทิ้งกินแต่ไข่อยู่เลย ปลาให้หมา
คนละคน พวกเยอะ พวกยูทูบเยอะ
วันนั้นเราไปกินร้านกิโลอ่ะ
ฮะ
สุดท้ายนี้นะครับ ถ้า ชอบร้านนี้นะ ถ้าคิดว่าถูกอกถูกใจ แล้วคิดว่า จะมาซื้อหรือแวะเวียนมาได้ก็อย่าลืมนะครับ มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ช่อง Amazon Osaka นะครับ ถ้ามีร้านที่ไหนเนี่ย
กล้าชิม ชิมใส่กล้องหน่อยสิ
ชิมใส่กล้องเลยเหรอ
เออป้ามาตัวนึงมา มาตัวเดียว
อ่า
เดี๋ยวผมถือกล้องให้
มีการ มีการให้ผมชิมใส่กล้องนะ
เสียบไม้เลย เออชิมหน่อย
นี่แหละครับ การ การถ่ายทำคนเดียวอ่ะ
เออ
นะ มันก็
เอา
เท่าไหร่จ๊ะ
ผมว่าจะหา พี อาร์ สักคนหนึ่งนะ
จัดจัด
อ่ะ ถือกล้องให้ผมเลย เดี๋ยวลองลองกินดูนะครับ
ร้อนด้วยลวกปาก
จริงๆผมกินหน้ากล้องแล้วมัน
เอาเห็นร้านด้วยเห็นร้านด้วย
ชัดไหม
ได้อยู่นี่นะปลาไข่จอเข้ามา
นี่นะครับ ปลาไข่
นะตัวละห้าบาทนะ
กัดเลยนะ ยังไม่ต้องแบะเลย กัดดูเลยนะ ร้อน ร้อนนะ
<laughs> มีไข่ไหม
ร้อนละเอียด
โอ้โห
เป็นไง
เฮ้ย
เท่าไหร่จ๊ะ
เป็นไง
นี่ขนาดไม่จิ้มนะ
สี่ตัวเนาะ
มันกินเพลินนะครับ เฮ้ย
ไข่
อืม ไข่
หนูใส่น้ำจิ้มอีกไหม
อู้เป็นไง
มีหน้า ลูกค้าเยอะ
ขายดี
อืม ไม่ต้องห่วงก้างเลยนะ
ใส่
กินทั้งตัวได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าใครรู้จักปลาไข่ก็อาจจะไม่แปลกนะครับ แต่ถ้าคนไม่รู้จักเนี่ย อร่อย คนรู้จักก็คิดว่าอร่อยอะ เพราะลูกค้าประจำเยอะมาก อืม
ไข่อะ
อืม ถ้าเป็นผมนะผมไม่จิ้มนะ
อร่อยกว่า
อืม ถ้าเป็นผมผมไม่จิ้มอ่ะ แต่ถ้าจิ้มก็จิ้มนะ อุดหนุนน้ำจิ้มแม่ค้าเขาด้วย
อืม <laughs> ขวดเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่
ขวดยี่ห้าบาท
อืม
ยอดเยี่ยม
นี่นะ
อืมเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เนี่ย เนี่ย
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากไว้ร้านนี้
เนี่ย
ปลาไข่ทอดนะ
เนี่ย
ตัวละห้าบาท นะครับ